ถ้าพูดถึงเรื่องราวของครูบาศักดิ์ ม่อนทรายทองโพธิสัตว์ แห่งจังหวัดลำปาง พระเกจิอาจารย์ ผู้พัฒนาพระพุทธศาสนา พระโพธิสัตว์ที่มากด้วยบารมี ไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์ที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ท่านก็จะช่วยเหลือแบบไม่มีเหตุผล ขนาดหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่เก่งมากๆ ที่ทุกคนน่าจะทราบกันดี ท่านยังสัมผัสถึงแรงกายและแรงใจ ได้มอบเงินจำนวน 1 ล้านบาทให้กับครูบาศักดิ์ เพื่อที่จะไปสร้างวัดวาอาราม และช่วยเหลือสังคม ท่านเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย แต่ด้วยโลกแห่งอจินไตยทำให้รู้ล่วงหน้าว่าจะเจอกันตอนไหนและที่ไหน พระพัฒนาที่มากด้วยบารมี พระเกจิอาจารย์ที่เก่งทั้งอักขระเลขยันต์ รวมไปถึงไปด้วยพลังที่เหนือกว่าจิตมนุษย์จะสัมผัสได้ นี่คือครูบาศักดิ์ ม่อนทรายทองโพธิสัตว์ พระเกจิอาจารย์ที่เต็มไปด้วยบารมี พระโพธิสัตว์ที่ช่วยเหลือสังคม และเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มากด้วยพลังแห่งบุญที่คนจะสัมผัสได้